จ็ดบทสวดอัตเทกราตตคาถาอาตีตตงนานวาค่าเมออยยะนาปฏิกังแคอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึนนงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธาตีตามปะมีน,น,ตา,มตนา,า,าตังหัปัตตนจะอนาคตังสิ่งในร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนล์ไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปนนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติสร้างหิราสร้างปุโปังตาวิธามนุพระรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงนไม่ขวัญแขนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนืองให้ปุกปรงเถิดอัจเชวากิจจามาตาปังโกชัญญามะะนณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังทะรันเตนะมะฮเสเนนะมะตุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาแญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวมิหะริมาตาเพียงห้องรักสาวตันทิต่ังตงเวพระเทกราตโตติสันตวจิกเตมุนีเตพระบุนีผู้สงบย่อมเนียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีรารีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีดแด่สิบแปดบทสวดพินณะปัจเวคณนปาทะ ชาลาธรรมโมมหิชลาลงอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพลความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ธรรมโมมหิพระยาทิงอนติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรระธรรมโมมหิมรระนาอน,านาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยเเหิมนา,าเปหินานาภาโววินาภาโว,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 ว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาพจากของรักของเจริญใจทั้งลายทั้งปวงกรมมาสะโกมหีกรมมาทายาโทกรมาโยนิกรมมาพันทุกรมตาปติสระนวเรามีกรรมเป็นของของตวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรมังกริสซามีกรนายานังวาภาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสซามี เราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาติคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรับนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหียเป็นห้าปัจเจเวกิตาภังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิบก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจันิทุกขาพยาบปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจันิโสกาพุตุสัพเปปปานิโนเอตาวาตาจต่ออเหิสัมปทรรมปุญญิสัมปทรรสัพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัตทานตุสัตธายาสีรังราพันตุสัพพตาภาวนาพิรตาพุทตุขันตุเทวตาขตา สัพเพพุทธาภราปตตาปัเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนารักขั้ปกันธามิสัพพโซยี่สิบบทสวดเทว,วตาปฏิทานะขา,คา,คานั่นแต่มายังปฏิทานะคะฮาโยพปนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปเปฆเรโพทิฆเรตัหิงตัหิงตาธรรมาทานนภพระวันตุปูชิตาโสทิงกรนณเตถวิหารมันทะเลเทราจามัชานวกาจพิกาวสสรามิกาทานนบติอุปัสกาคามาจเทสานิฆามาจิสราสปานโกตาสุขิตาพระวันตุเตชราผู้ชายเยปิจาันทสัมภาวาสังเสธาชาตาอัตวะปปปิตกาเนยานิกัง ธรรมะวารำปฏิเจเตสัพเพปิทุขัสสะกรณตุสังระยังธาตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมมาตาลาเจปุคาราสังโทโคตุสมะโควะอัคคายาจาริตายาจาทำให้รักตุสัทธรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปเวทิเตย์ี่สิบเอ็ดบทสวดสรรพ ปฏิทานะขาถานั่นทำใยังปฏิทานะาดท้าโยผนามาเสปุญญสิธานิกตาสัยนันญานิกตานิเมเตสันจะภากิโนหตุสัตตานันตามานกาเยบิยาภุณาวันตาจะไม่ห้ามตาปิตาท้ายโยทิดท่าเมจัปยติดท่าวาอันเยมาชะตาเวริโนสัตตาติทันติโรกัสมิงเตมุมาจตุโยนิกา ปัญเจกจะปุตวการาสังสารันตาภาพวาภเวยาตัณยเนปติธานเมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนาปชานันตเทวเตสังนิเวทให้ยงมะยาทินานาปุญญาังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาพุนตัวเวราสุขชีวินโนเขมปะทันจะปปปนตุเตสัสสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือจนเราได้เป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ สัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอนเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุาาอานนภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนาตรด้วยการสัญยายบทสดมนพระสดพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสัสติจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัญญายมนและทรมารมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพร,รให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งไพรีพินา มุญลงนมนลนิเิสมเด็จพาญาณาังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนวัดถวมงคลทั้งหลายที่สางสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะ,จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประิทและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสา้า